สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัด ชาแนลเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวโจนัดก็พามาเลาะหาเห็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ เข้าป่าคือเก่า แล้วบ่าวโจนัดก็สิพาไปเลาะหาเห็ดเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเห็ดออกนะครับ เป็นเห็ดรวมนะครับ แต่ก็ออกบ่ทันหลายเนาะครับเนาะ ก็สิพาไปเลาะเบิ่งเนาะครับ ว่าเพิ่นสิออกแต่ดอก มีแต่ดอกงามๆอยู่บ่ แต่ละมื้อคือมื้อวานอยู่บ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็รอติดตามชมกับบ่าวโจนัด นี่นะครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดรังแหล่ใหญ่เนาะครับเนาะ ดอกก็มีดอกงาม ดอกบ่งามปนกันไปเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดรังแหล่เนาะครับเนาะ เห็ดรังแหล่ใหญ่นะครับ เบิ่งจูมของเพิ่น ออกบ่ทันหลายดอกครับ เพิ่นบานแล้วก็มีเนาะครับเนาะ ดอกนี้ได้บ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นถืกไอ้รากไม้รัดไว้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยแตกเนาะครับเนาะ ดอกกำลังจูมเนาะครับ ครับพี่น้อง นี่ก็เห็ดรังแหล่ใหญ่เนาะครับ เพิ่นบานแล้วเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกเนาะครับ ทางนี้บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งเขาทางเนาะครับเนาะ ดอกนี้ก็บ่ได้เนาะครับ สองดอกนี้ก็ยังมีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นบานครับ เพิ่นบ่บานนี่หม่องเดียวนี่เกือบเต็มกะต่าหมดแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดรังแหล่ใหญ่ครับ เพิ่นบาน งามยังงามอยู่เด้อพี่น้อง ดอกเพิ่น ตัวใดเพิ่น อันนี้ก็ปล่อยเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง ดอกเพิ่นครับ เพิ่นแห้งนะครับ ฝนบ่ได้ตกใส่ก็เลยแตกๆเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ดเนาะครับเนาะ ก็เห็ดแล้งนั่นแหละครับ เพิ่นออกมาครับ ดอกเพิ่นก็แตกเนาะครับเนาะ
ทางพี้จ้า ทางพี้จ้า
อีกทีตัวนี้นะครับพี่น้อง หมู่ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ คันแม่นว่าเพิ่นบ่บานหรือว่าเพิ่นบ่มี เพิ่นเสีย เพิ่นเน่านำก็สิเต็มกะต่าหน่อยพุ้นละครับหมู่ นี่ครับพี่น้อง บานแต่ว่าก็ยังงามอยู่นะครับ นี่ครับ ดอกนี้ก็ยังได้อยู่ครับ เอาให้เพิ่นเป็นอันนี้ต่อไป เสือเห็ดต่อไปนะครับ ดอกใดเพิ่นบานเพิ่นเน่าก็นะครับพี่น้อง นี่นะครับ
ไปจ้ะ มา
เอาอยู่ครับ แต่ว่าก็มีดอกบานเนี่ย ดอกจูมเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เห็ด ที่ก็มีนะครับพี่น้อง ว่าเป็นฝนที่ตกมื้อเช้าตกน้อยเดียวครับ ตกค่อยๆ ตกบ่แฮงนะครับเนาะ มันเพิ่นที่ตกแฮง ตกบ่แฮง ก็เห็ดก็ยังออกอยู่คือเก่าครับ แต่ว่าเพิ่นก็ออกบ่หลายเนาะครับเนาะ นี่นะครับ แข็งอยู่นะครับดอก
จ้ะ เบิ่งข้างหลังบัดนี้ เหยียบจ้า เหยียบ เหยียบ เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วนะครับพี่น้อง
มุ่นเบิด
มุ่นเบิด
โอ้ย เห็ดกับคนหาก็ส่ำกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า
ครับพี่น้อง บ่าวโจนัดเหยียบไปแล้วนะครับ ผมบ่ได้เปิดเบิ่ง <laughs> มุ่นเบิดเลย จะได้มุ่นเฮาก็ให้เพิ่นเป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะครับเนาะ ดอกงามๆเลยครับ บ่าวโจนัดเหยียบไปแล้ว
หม่องนี้มีส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวสิพาหาอีกต่อไปเด้อจ้ะเด้อ
บ่าวโจนัดพ้อ บ่าวโจนัดสิถ่ายเบิ่งอีกเด้อครับเด้อ จ้ะ ครับพี่น้อง บ่าวโจนัดก็มาพ้อแล้วครับเนาะ ดอกจูมกำลังงามเลยนะครับ พ้อหม่องนี้ โอ้ หัก <laughs> พี่น้องเอ้ย เขี่ยถืกหักแล้วเนาะครับเนาะ ดอกเลย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่เห็นเห็ดละโงกเนาะครับเนาะ เห็นแต่เห็ดรังแหล่ใหญ่ เรื่องดอกงามๆเลยนะครับเด้อ นี่ครับ นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งนะครับ จูมงามๆเลยนะครับ นี่ขาตัวดอกเมื่อกี้นะครับ ดอกนี้เพิ่นบานเลยนะครับ ดอกเห็ด เห็ดแล้งบ่ได้ฝน <laughs> เห็ดดอกก็เลยแตกเนี่ยนะครับเนาะ เคลียร์หาเอาครับพี่น้อง ป่าเป็นใบไม้เป็นหลายนะครับเนาะ โอ้โห เห็นเพิ่นแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง บ่าวโจนัดก็มาพ้อแล้วนะครับเนาะ เห็ดถ่านครับ ดอกงามๆนะครับ พี่น้องเอ้ย ถ่านครับ เห็ดถ่าน พ้ออยู่สามดอกครับ เห็ดถ่าน ฝนบ่ตกครับ แต่ว่าก็ยังออก ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านเนาะครับเนาะ ดอกกำลังงามเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็มาพ้อแล้วนะครับเนาะ เห็ดรังแหล่ใหญ่เนาะครับเนาะ เพิ่นบานแล้วครับ ตัวนี้ก็ดี พอได้นึ่งได้แกงอยู่ครับ เป็นเสือ ก็นะครับเนาะ เพิ่นก็บานนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับ เพิ่นก็เปื่อยไป นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ
มาก็ยังบ่พ้นฮอดดินซ้ำจ้า บานเบิดแล้ว
บานอยู่ในดินหมดแล้วครับ แห้งไปได้เพิ่นก็ยังเอกออกอยู่เนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ
อันนี้เปลี่ยนมาทางใหม่เด้นี่จ้ะ เมื่อวานนี่ไปมันบ่พ้อเห็ด ได้เห็ดบ่หลาย เปลี่ยนทางมาลองเบิ่งมื้อนี้
นี่ครับพี่น้อง บานแต่ก็ว่าดอกเพิ่นตัวใดเพิ่นบ่งามผมก็บ่เอาเนาะครับเนาะ ตัวใดเพิ่นงามเพิ่นจั่งเอานะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็มีครับ นี่ครับ ดอกบานเพิ่น พอได้นึ่งอยู่ครับ มื้อนี้ว่ามันเห็ดออกบ่หลายนะครับ <laughs> บ่าวโจนัดก็เลยเอากระต่าน้อยมา เบิ่งแล้วสิเลาะบ่ทั่วป่าดอกครับ สิได้ออกมาก่อน เปื่อยนะครับ น้องครับ บ่าวโจนัดก็เลาะมาพ้อนะครับ เห็ดถ่านเนาะครับเนาะ เจ้าเพิ่นบานครับ นี่นะครับพี่น้อง เห็ดถ่านบานครับ มาเมื่อวานคือสิจุ่มๆงามๆอยู่ครับ พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ดี เห็ดลังแหลใหญ่ เห็ดถ่านก็มีครับ บ่ค่อยงามปานใดครับ เห็ดเพิ่นบ่ได้ฝนเนาะครับเนาะ ดอกเพิ่นจะแตกๆเนี่ยนะครับ บ่าวโจนัดก็ได้กระต่าน้อยมากมื้อ ว่ามันเห็ดสิบ่ออก <laughs> เห็ดเพิ่นฝนบ่ค่อยตกใส่นะครับ ตกใส่เทื่อเดียวหว่างสองสามมื้อ เพิ่นก็ออก เห็ดถ่านครับพี่น้อง
เบิ่งสิให้เบิ่งดอกเห็ดเด้อจ้ะ
ดอกเห็ดนะครับ นี่ครับพี่น้อง
ไปจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง นี่ก็มีนะครับ
นำตามเพิ่นไป คือกิน
นี่ครับพี่น้อง เห็ดนะครับเนาะ ดอกหนึ่ง
มีอีกบ่ เคลียร์เบิ่งกันน่ะ
นี่ครับพี่น้อง นี่เลยนะครับเนาะ
มีอีกบ่
เป็นตาบ่าวโจนัดเด้อครับ เห็ดครับเนาะ เห็ดลังแหล่ใหญ่กับเห็ดถ่านเนาะครับเนาะ กะบ่าวโจนัดก็คือสิได้กลับออกเมือเนาะครับเนาะ เพราะว่าเห็ดเต็มกะต่า บ่ได้เอากะต่าใหญ่มาเนาะครับ เอากะต่าน้อยมาเนาะครับเนาะ บ่าวโจนัดก็ฝากกันเด้อครับเด้อ ช่องยูทูบอันโจนัดชาแนลเนาะครับเนาะ กับเพจเฟซบุ๊กเนาะครับเนาะ โจนัดเนาะครับเนาะ โจนัดชาแนลเนาะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวโจนัดเนี่ย เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ได้อ้ายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเด้อ ฝากกันเด้อครับเด้อ ช่องโจนัดชาแนลนะครับเนาะ กับเพจเฟซบุ๊กโจนัดชาแนลนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัดก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ